ค่ะ อันนี้เป็นน้ำหมักนะ ที่เรากรองมาแล้วจากถังหมักชีวภาพนะคะ อันนี้เรากรองออกมาแล้ว เราก็จะเอาไปใช้ที่บ้านแพ้วนะคะ ไปผสม น้ำในลำมะโดงหรือน้ำคลองก็ได้นะคะ หรือน้ำประปาก็ได้ แล้วก็ไปรดโคนต้นไม้ของเรานะคะ ที่เราปลูกอยู่ที่บ้านแพ้วนะคะ ก็วันนี้กรองออกมาได้หลายถังนะคะ มี3ถัง แล้วก็มีถัง แบบนี้อีกด้วยนะคะ อีก3ถัง แล้วก็มีเปลือกไข่นะคะ เราก็เอาเปลือกไข่เนี่ยไปทุบนะคะ ตากแดดก่อนนะคะ เอาไปตากแดด พอมันแห้งแล้วเราก็ไปโปรยตามต้นไม้นะคะ มันเป็น เปลือกไข่เนี่ยมันมีแคลเซียมที่สูงนะคะ ซึ่งดีต่อต้นไม้ด้วย อันนี้เราก็เอาไปด้วย เพราะที่บ้านเรามีครัวของพยอมทองนะคะ เราก็ใช้เปลือกไข่ที่แม่บ้านเราทำกับข้าวนะคะ หรือตามครัวเรือนน่าจะมีเปลือกไข่ แล้วก็ไปตากแดดนะคะ มาทุบให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ไปโรยตามต้นไม้ หรือว่าจะทำฮอร์โมน เปลือกไข่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะได้หลายอย่างนะคะ มีประโยชน์นะคะ เปลือกไข่ กับน้ำหมักชีวภาพของเรานะคะ วันนี้เราจะเอาไปบ้านแพ้วค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ยังอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ที่บ้านเราที่กรุงเทพ อันนี้หน้าบ้านเรานะ วันนี้เราจะมาทำอะไรดี วันนี้เราก็ มีตำลึงหน้าบ้านนะคะ เราว่าเดี๋ยวเราจะเก็บเอาไปทำ ใส่มาม่า เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าวันนี้บันทึกความทรงจำของเรา เราจะบันทึกอะไรดี วันนี้ต้นหม่อนเราก็ตัดไปเยอะนะวันนี้เรามาทำ ผงนัวกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ ผงนัว อันนี้ ที่พยอมทองแมนชั่นนะคะ บ้านเรา เดี๋ยวเราจะเด็ดใบนะคะ เด็ดใบต้นหม่อน ก็มีทั้งหมดเกือบ ใบทั้งหมดเกือบ5อย่างนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะว่าทำไงบ้าง อันนี้คือใบหม่อนนะ เดี๋ยวเราจะเก็บใบหม่อน เป็นใบ ที่1นะคะ ถ้า10ใบ มีเยอะค่ะบ้านเราตัดทิ้งจะเยอะด้วย นี่ไงคะ มีทั้งใบอ่อนใบแก่ เอาตามขนาดที่เราชอบเลยค่ะ เสียดายตัดทิ้ง ก็เอามาทำประโยชน์นะคะ เอามาทำผงนัว แทน ผงอะไรนะที่เขาใส่อาหารได้นะคะ นี่นะคะ จริงข้างบนมันก็มีอยู่นะ แต่มันสูง เราปีนไม่ถึงเราก็เอาล่างๆเอาละกันนะคะ ข้างล่างนี่ก็มีนะคะ เราก็เด็ดข้างล่างเอา เดี๋ยวเราไปเด็ดอีกหลายใบนะ มีอีกหลายใบ อันนี้เราก็รดน้ำไปแล้วที่ตอนให้ดูนะคะ ต้นเขางามเลยอะค่ะ งามนะคะ โอเคเลย เดี๋ยวเราไปเก็บใบต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บใบ เราได้ใบหม่อนมาแล้ว นี่ก็ใบหม่อน นี่นะ เรากิ่งมาปักดู เห็นไหมคะ มีลูกด้วย มีลูกด้วย เดี๋ยวเราก็เด็ดใบมันออกอีก เพื่อให้เขาติดลูกนะ งามเลยอะ เนี่ยมาปักกิ่งเขาก็ขึ้นแล้วนะคะ เขาขึ้นง่ายมาก ใบหม่อน ใบหม่อนนะคะ แล้วใบอะไรอีกเราไปเก็บ ใบมะรุมนะคะ อันนี้เรามีมะรุม จริงเรามีสองต้นสามต้นนะ เรามีหลังบ้านอีกต้นใหญ่ เดี๋ยวเราจะเอาต้นนี้ออก เราไม่ต้องการให้เขาสูงนะคะ ไม่งั้นมันจะสูงแข่งกับตึกค่ะ ตึกบ้านเรานะ พยอมทองแมนชั่นนะ วันนี้จะทำผงนัวนะ เราเอาเก้าอี้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปเก็บ ต้องระวังหน่อยอะ เพราะว่ากิ่งเนี่ยเดี๋ยว ลงมาแล้วนะคะ อันนี้ก็มะขามนะ ยอดเขาเนี่ยต้มโคล้งอร่อยนะคะ ต้มโคล้งกับปลาแห้ง บ้านเราก็มีนะมะขาม ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกนะคะ แตกแล้วมันก็จะมีใบอ่อน เดี๋ยวเราไว้นี่ก่อน เก็บมาแล้วเราไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเราไปเก็บอีกใบหนึ่ง คะน้าเม็กซิโก หรือผักไชยานะคะ หลังบ้านเรา อันนั้นที่เราบอกนะคะ อันนี้เริ่มแล้ว เขาเริ่มเป็นผงๆแล้วเห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราไปโรยใส่ต้นไม้ได้นะคะ เขาก็จะกลายเป็นดิน นี่คือคะน้าเม็กซิโกหรือต้นผักไชยานะ เราก็หักเขาเลยค่ะ บ้านเราเยอะมาก มันขึ้นเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปเก็บต้นอื่นอีก ทางนู้นก็เยอะนะ พอมันสูงมากๆ มันก็ไปรกบ้านอื่นเขา อันนี้ก็มะละกอ วันนี้เรายังไม่ทำอะไรกิน เราเก็บได้นะคะ ติดกับเทคโนสยามค่ะ บ้านเราเอง ยิ่งแตกเห็นไหมคะ ยอดแตกเต็มเลย แต่วันนี้เรายังไม่ได้กิน เราก็เลยไม่เก็บ อันนี้ต้นไม้ที่เรามาเพาะไว้หลังบ้าน เราก็เก็บนะ เก็บเอาไปตากแห้ง แล้วก็เด็ดยอดเขาเนี่ยค่ะ ประมาณกิ่งที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 เนี่ยค่ะ พอมีใบแล้วก็เด็ด ยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกนะคะเนี่ย ไม่ให้เขาสูงด้วย เรื่องทั้งเรื่อง ยอดเขาก็ไปผัดน้ำมันหอยแกงส้มจิ้มน้ำพริกอะไรได้หมดนะคะ พูดถึงไปไปมาเยอะแล้ว <laughs> ไม่เด็ดก็ไม่ได้ มันสูงนะคะ มันสูง เราก็ต้องเด็ดเขาเพื่อไม่ให้เขาสูง พอก่อน แค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะ เนี่ย นะเดี๋ยวเราก็เอาใบเข้าไปตากแห้ง เราเก็บมาแล้วนะ เราวางไว้ก่อน แล้วเราเอาใบอะไร ใบเตย เดี๋ยวใบเตยนี่ก็กินได้ เดี๋ยวเราใบเตย จริงมีหลายกอนะ เรากอนี้แล้วกัน เราไปเก็บกอนู้นมั่งก็ได้ ต้นนี้มันอยู่ในกระถางมันก็มาปักมันก็ขึ้นนะคะ เนี่ยขึ้นง่ายมากใบเตย อันนี้ต้นข่านะคะ ข่าแล้วนี่ก็ต้นมะขาม เอาไว้แกงได้นะ ยอดอ่อนเนี่ย เอาไปแกงต้มโค้งนะคะ ซดน้ำอร่อยมาก ใบเตยนะคะ ตอนนี้ต้นใบเตยเราก็ตัด หักเอาก็ได้ นะคะ ใบเตยบ้านเรา มีหลายกอค่ะ มีหลายที่นะคะ น่าจะพอแล้วนะคะ ใบเตย อันนี้ใบเตยนะคะ เราก็เก็บแล้ว มันต้องมีอย่างน้อยห้าชนิดนะคะ ใบ แต่ไม่ถึง5ชนิดเราก็ทำได้นะคะ ทำเป็นผงนัว ต้นนี้ก็กินได้นะ เขาเรียกต้นพิลังกาสานะคะ กินได้ทั้งเม็ดทั้งใบ จิ้มน้ำพริก เขาบอกนะ จิ้มน้ำพริกปลาทูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เอามาปลูกเหมือนกัน แล้วนี้เราก็ดึงต้นเขาไว้ไม่ให้เขาต้นเขาโค่นไปไหน เราก็จะไปปลูกบ้านแพ้วก็ไม่ได้เอาไปที เราติดธุระทำงานตึกอยู่ที่นี่นะคะ เราทำห้อง ช่างเขาทำห้องให้เราอยู่จ้างช่าง อันไหนทำได้เราก็ทำไหนทำไม่ได้เราก็จ้างเขานะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายห้องให้ดูว่าเราทำอะไรบ้างวันวันหนึ่ง วันนี้เราก็ไม่มีอะไรจะทำ ทำงานบ้านก่อนนะคะ อันนี้ต้นพิลังกาสา เราจะเอาต้นนี้ไปรวมด้วย เพราะว่ามันมี1ใบหม่อน 2ใบเตย 3ใบมะรุม 4ต้นผงชูรส หรือคะน้าเม็กซิโกนะ หรือผักชายา ชื่อเดียวกันหมด แต่ไอชนิดที่5เนี่ย เราจะเอาผักอะไรดี เดี๋ยวเราเดินหาก่อนนะ ที่บ้านเรามันก็กินได้หลายใบอยู่แหละ เดี๋ยวจะเดินไปหลังบ้าน หลังบ้านตึกเล็กนะ เดี๋ยวเราจะไปหลังตึกเล็กกันนะคะ โอ้กุหลาบออกเยอะ ออกหลายดอกด้วย เดี๋ยวตัดไปบูชาพระก่อนนะคะ อันนี้กระถางหมักชีวภาพเรา เนี่ยกระถางกุหลาบเรานะ มันอยู่มาจะเป็นปีแล้วนะ พูดถึง แต่เขาก็ออกดอกนะคะ ออกดอกด้วยเนี่ย ข้างบนเขาก็มีดอกเห็นไหมคะ ต้นโตใหญ่มากเลย ดินก็มีอยู่นิดเดียว เราก็น้ำหมักเนี่ยค่ะ ในถังเนี่ย ผสมกับน้ำ แล้วก็ลดนะคะ ลดไปจนทั่วๆ แล้วมันก็ยังอยู่ได้ขนาดนี้ค่ะ โอเคเลยอ่ะ มันอยู่ได้ค่ะ โดยที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะ ใส่แต่ถังหมักชีวภาพผสมน้ำเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะรุมหลังบ้านด้วยนะคะ เราให้น้องเขาไปเก็บมะรุมน้องบอกว่าจะเอามาทำแกงส้มนะคะ ต้นใหญ่หลังบ้านเรามีอยู่2ต้น เดี๋ยวเราไปหลังบ้านกันค่ะ หลังบ้านตึกเล็กนะ ที่พยอมทองแมนชั่นนะคะ ที่เราอยู่ เดี๋ยวตัดกุหลาบก่อน ต้นนี้ก็กินได้ ใบยะนางนะคะ ก็เราจะเอาใบอะไรไปดีวะ เอ๊ะ หรือเอาใบนี้ดีไหมอะใบที่5เนี่ยเขาให้เป็นใบโกศล ที่เราดูจากแพทย์ทางเลือกเขาบอกนะ เอาไปผสมกันแล้วกลายเป็นผงนัวมาโรยตอนทำกับข้าวนะคะ แต่เราจะเปลี่ยนโกศลเราไม่มีเราจะเปลี่ยนมาเป็นมะขาม มะตูมแขก ไม่ใช่มะขาม มะตูมแขกนะ เราเอาต้นมะตูมแขกดีกว่า จริงๆมะละกอมันก็ได้นะ ใบมะละกอนี่ก็ได้ เขาก็ไปตากแห้งชงชานะ เนี่ยเราได้ยินมานะ เราฟังใน YouTube เขาบอกว่าใบมะละกอนี้ก็ทานได้ ไปชงเป็นชา เพราะว่าลดไขมันในเลือดอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ลองทานแต่จริงๆอ่ะพอรู้มาบ้างแล้วเกี่ยวกับมะละกอนะคะ เพราะเราเนี่ยชอบกินมะละกอ เมื่อวานก็เอามะละกอมาโรยอีก ว่าจะโรยอีก เยอะเลยอ่ะงานเนี้ย เดี๋ยววันนี้จะปลูกอะไรหลายอย่างเลย มีงานให้ทำที่หอเยอะนะคะ เราก็ยังไม่ได้ไปบ้านแพ้ว เราให้สามีเราไปแทน เดี๋ยวเราเก็บต้นนี้ดีกว่า มะตูมแขก เอาเป็นใบที่5นะคะ ไปทำผงนัวค่ะ เอาไปทำผงนัวนี่นะคะ เดี๋ยวเราเก็บยอดไปตากแห้งดีกว่า ทดลองใบที่5นะคะ โอเค ตำลึงเยอะ เดี๋ยวเราเก็บตำลึงดีกว่าไปใส่มาม่า ขี้เกียจทำกับข้าวอะ่ะ ตำลึงบ้านเราเองนะ เราเอาหน่อหาหน่อมาจากบ้านแพ้ว ต้นตำลึงค่ะ แล้วเราก็มาปลูกที่บ้าน มาปลูกที่บ้านเราที่พยอมทองแมนชั่นนะ เราซื้อเขากำหนึ่งก็20 บาทนะ นิดเดียวเอง แล้วพอนึกอยากจะกินนะเราก็ต้องเดินออกไปซื้ออีก นี่เราปลูกในบ้านเราเลย อยากกินเราก็มาเก็บได้นะคะ เราไม่หวงนะ เด็กที่นี่ก็ไปทำกินได้ใส่มาม่านะคะ เด็กหอเรา ทีเขาไม่มีผักก็เอาผักตรงนี้ค่ะ ทำแกงจืดอยากกินแกงจืด ก็เก็บตำลึงตรงนี้ไปให้แม่บ้านเราทำกับข้าวให้กินนะคะ เราก็ให้ค่ะ เราถือว่าของมีอยู่เราไม่กินก็แบ่งกันนะคะ แบ่งเด็กๆกัน เด็กๆที่หอก็กินได้ค่ะ เพราะถ้าเด็กเขากินกันเป็นเขาก็จะมาเก็บไปทานกันนะคะ เขาก็จะมาบอกนะคะว่า ขอตำลึงหน่อยนะคะบอกได้ไปเก็บเอาเลยเขาก็จะมาเก็บกันนะคะ เนี่ยใส่มาม่าอร่อยนะคะพูดถึงแกงจืดก็อร่อย ยิ่งเด็ดยิ่งแตกค่ะตำลึง นะคะ เราเก็บยอดยอดเอา มันก็ขึ้นมั่วไปหมดเลยขึ้นกับต้นไม้ นี่ค่ะเราเก็บมาแล้วนะตำลึง เก็บจากฝั่งนี้นะ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะคะเต็มเลยอยู่บนต้นโมกเห็นไหมคะ แล้วก็ต้นหม่นแล้วก็มะละกอ เดี๋ยวเราจะเก็บตอนเย็นอันนี้เราเก็บนี่ไปใส่มาม่าทานก่อนนะคะ ทานง่ายๆเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บมะตูมแขก เอาไปผสมยังไม่มีใครเอามะตูมแขกไปทำนะ เป็นผักที่ ชนิดที่5เดี๋ยวเราจะทำก่อนเป็นคนแรกนะคะ ชีวภาพนะคะ ถังใหญ่ก็ใช่ค่ะเราเพิ่งกองเมื่อวาน กองออกมาจากเมื่อวานนะคะ อีกหลายถังเนี่ยเราเอาไปแล้วเอาไปบ้านแพ้วนะคะให้สามีไปรดน้ำแต่เราต้องอยู่ตึกนะคะอยู่ตึกที่นี่ดูแลที่นี่คนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปเก็บใบมะตูมแขกกันนะคะ ทีแรกเราคิดอยู่2อย่างว่าจะเอาต้นอะไรดี จะเอาต้นพิลังกาสา เห็นไหมคะพิลังกาสา ต้นตรงนี้นะคะที่เราปลูกไว้อันนี้ก็กินได้นะคะพิลังกาสาลูกเขาอร่อยมากเลย แต่เขายังไม่มีลูกเราก็จะเอาเขาไปลงที่นู่นเหมือนกันเพราะที่เนี่ยมันมีแต่ปูนนะคะบ้านเราพยอมทองแมนชั่นมันมีแต่ปูน แต่เขาก็อยู่ในกระถางได้ต้นเบลเลอร์เลยนะคะจากต้นเล็กๆที่เรามาปลูกนะตอนนี้ต้นใหญ่ เป็นต้นที่1ที่เราหมายตาต้นที่2คือมะละกอ ที่จะไปตากแห้งแล้วมาทำเป็นผงนัว และต้นที่3ก็คือต้นมะตูมแขกที่เรากินกับส้มตำนะคะต้นนี้ เห็นไหมคะที่เราเดี๋ยวเราจะเก็บเอาต้นนี้ละกันเป็นผักชนิดที่5นะคะ เอาไปรวมกันแล้วเราจะลองทำผงนัวแทนเป็นผงชูรสได้ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงและมีคุณค่าทางอาหารสูงด้วยนะคะ มะตูมแขกนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บมะตูมแขก เนี่ยค่ะเขามีดอกด้วยนะก็ยิ่งดีเลย เดี๋ยวเราล้างแล้วตากแห้งแล้วก็เด็ดเลย เนี่ยนะคะ ยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกค่ะตอนเรากินส้มตำไม่ต้องซื้อผักที่ไหนเลยค่ะซื้อที่เนี่ยมาเด็ดบ้านเราไปซื้อที่ไหนไม่ต้องซื้อเลยผักกิน ยิ่งมีดอกด้วยอร่อยมากมันจะกรุบๆนะคะมะตูมแขกขึ้นง่ายด้วยค่ะลองหาซื้อมาปลูกที่บ้านนะคะ ช่วงนี้ก็ ใครที่ตกงานหรืออะไรเงี้ยหาอะไรแบบมาทำในบ้านก็ได้นะคะทำแบบเราก็ได้ อยู่พอมีพอกินนะคะ ช่วยได้นะคะศาสตร์พระราชาที่ในหลวงท่านทำเอาไว้ให้คนไทย ท่านทำมาให้พวกเราใช้ชีวิตประจำวันนะคะ มันเป็นชีวิตประจำวันแบบกินแล้วพอเหลือเราก็ให้คนอื่นเขากินบ้าง ดิฉันทำปลูกมาก็บางทีก็กิน เหลือรอเหลือใช้เหลือกินแล้ว เด็กที่หอนี่ก็มาขอกินขอใช้เราก็ให้นะคะ ที่อื่นมาขอใบเตยอะไรเราก็ให้เขาไปเก็บเอาหลังบ้าน เพราะมันก็เยอะนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เราก็ได้ผักมาหลายอย่างเลยวันนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างและตากแห้งนะคะ คนแถวบ้านเรานี่ก็ใจดี เขาก็เอาแกงมาให้ดิฉันนะคะ นี่มีน้ำใจนะคะ ซอยจรัญ8นะคะ แฟดค่ะ แฟดสีจันทร์อยู่ตรงข้ามกับพยอมทองแมนชั่นนะคะ เรารู้จักกัน เขาตักแกงมาให้เรานะคะ ผู้ดูแลตึกนะคะ น่าทานเลยค่ะ เป็นมังสวิรัตินะคะ อ่ะวันนี้ตำลึงเราก็เลยไม่ได้ทำเอาเข้าตู้เย็นไปก่อนแล้วกัน ไว้กินมื้อพรุ่งนี้ วันนี้ทานแกงจืด มังสวิรัตินะคะ ตรุษจีนที่ชื่อตรุษจีนนี่คือเขาเกิดวันตรุษจีนพอดีนะคะ เจ้าตรุษจีนในตัวนี้ตรุษจีนจะดุหน่อย เหมือนกับเขาจะเป็นจ่าฝูงนะ ตัวนี้ไหนวะตรุษจีนอ๋อตัวนั้นตรุษจีนตัวนี้เปาเปาเจ้าเฮงเฮงค่ะนี่เฮงเฮงอยู่นี่เฮงเฮงจะใจดี ตัวนู้นพ่อเขานะคะ พ่อเขาอยู่นู่น จัมโบ้ค่ะ ชื่อจัมโบ้ ตัวนี้บิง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  ตัวนั้นจ้าจ๋านะคะ จ้าจ๋าลูกจ้าจ๋าจ๋าอยู่แต่ในกรงนะคะจ๋าจ๋าอยู่แต่ในกรงไม่ค่อยออกมา อยู่ในรังนะคะ ทำไมล่ะเด็กๆเอ้ยเสียงดังลูกหนวกหู ค่ะตอนนี้ผักเราก็ครบแล้วนะคะมีทั้งหมด5ชนิด อันนี้ใบหม่อน อันนี้ใบเตย อันนี้ต้นผงชูรสหรือผักชายานะคะ อันนี้ก็มะรุมเดี๋ยวเราก็เด็ดใบนะคะรูดเอาแต่ใบเนี่ยรูดเอาแต่ใบก้านก็ทิ้งไปนะคะเอาไปตากแห้ง นะคะทุกอย่างตากแห้งแต่ต้องล้างก่อนนะอันนี้คือมะตูมแขกเป็นผักชนิดที่5ที่เราจะเอามาผสมด้วยนะ เพราะว่าที่เราดูที่แพทย์ทางเลือกเขาแนะนำเขาบอกว่าใบโกสนแต่เนี่ยโกสนบ้านเราไม่มี เราก็เอามะตูมแขกได้ก็เป็นผักกินได้ค่ะผักกินดิบด้วย เดี๋ยวเราจะไปตากแห้งเราจะทดลองเป็นผักชนิดที่5นะโอเค เสียงดังลูกเสียงดังเสียงดัง ร้องทำไมอ่ะ พอละไปทำงานละ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะว่า ทุกวันเราทำอะไรเราเก็บผักไว้แล้วตอนนี้มีเวลาว่างอยู่ เดี๋ยวเราพา ไปดูห้องวันนี้คนจะมาเอาห้องนะคะ มอไซค์นี่สวยไหม ของที่บ้านนะ ของน้อง พาไปดูนะคะ อันนี้ตึกเล็กนะคะ อันนี้ตึกเล็ก ห้องนี้ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยววันสองวันเนี่ยเขาจะมาเอาห้องนะคะ ไขกุญแจก่อน แล้วก็เปิดไฟมีเพื่อนเราอยากรู้นะว่ายุ้ยอยู่พยอมทองเนี่ย ห้องเป็นไง ห้องเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ห้องนี้คือห้อง 604 ชั้นล่างนะคะ อันนี้ก็มีตู้วางชั้นโทรทัศน์ อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า ก็ให้ดู คนที่อยากเห็นอยากดูพยอมทองแมนชั่นเป็นยังไงก็พาให้ดูนะคะ นี่เราให้ช่างจ้างช่างเขามาเขาย้ายไปแล้ว แล้วเราก็เข้ามาทำห้องนะคะ ห้องนี้เป็นห้องแอร์ แล้วก็มีกระจกไฟนะคะ ไฟเป็นวงกลม ห้องนี้เขาติดเน็ตนะคะเขาวนไว้ ถ้ามานี่ถ้าคนอยากติดเน็ตนี่ไม่ต้องติดแล้วมันมีสายอยู่แล้วนะ นี่ก็เป็นที่นอนค่ะที่นอน ผ้าปูเสร็จเรียบร้อย เข้าอยู่ได้เลย อันนี้ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ อันนี้ข้างหลังนะคะ เป็นเทคโนสยามนะคะ บ้านเราติดเทคโนสยามรั้วเดียวกันเลย อันนี้ก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็คร่าวๆนะคะ อาจจะไม่ได้ดีมาก ส่วนมากขอเราจะเป็นเด็ก เด็กของสยามนะคะ มาอยู่กับเราซะส่วนใหญ่ ว่ากล่าวตักเตือนได้ค่ะเด็ก ผู้ใหญ่ค่อนข้างดื้อ <laughs> พูดอะไรไม่ค่อยอยากทำตาม อันนี้นะคะ ห้องโดยประมาณนะคะ ห้องใหญ่ค่ะ ห้องนี้กว้าง ตก 3,000 กว่าบาทเองนะคะ ห้องนี้ถ้าส่วนมากอาจารย์เทคโนสยามเนี่ย พอเปิดเทอมทียังไม่ทันถึงเปิดเทอมก็จะมาจองให้เด็กๆทุนที่จะมาอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ห้องสภาพเป็นอย่างนี้นะ ประตูก็เป็นประตูไม้นะคะ ประตูไม้ เราก็โอเคนะคะ มีเท่านี้ค่ะ อันนี้ตึกพยอมทองแมนชั่นนะคะ เห็นไหมคะ บ้านเราเอง วันนี้ยังไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวจะพาเดินไปหลังบ้าน เป็นหลังบ้านตึกเล็กนะ ตึกใหญ่เมื่อเช้าไปดูแล้ว ไปเก็บผักชายามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหลังบ้านเรา กุหลาบก็ตัดแล้ว ไปบูชาพระแล้วนะคะ นี่กุหลาบ ก็ยังมีพอมีดอกตุ่มๆ เห็นไหมคะ เนี่ยดินมีอยู่แค่เนี้ย เราก็น้ำหมักชีวภาพนะคะ ผสมน้ำลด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 ใต้ต้นเขา อันนี้ข้างบ้านเรานะ เขาไม่ได้มาอยู่นะ
มาลำบาก
นี่นะคะมะรุมเห็นไหมคะมะรุม แล้วก็มีขนุนด้วยบ้านเรามีขนุนด้วยนะคะ มะรุมเก็บมาแล้วนะคะแม่บ้านเราเก็บมามีดอกด้วยดอกนี่ก็ทอดไข่นะอร่อยนะผสมไข่ เราต้องเก็บเดินไปก่อนนะเดินไปหลังบ้าน นี่มะรุมบ้านเรานะคะมะรุมค่ะออกดอกเต็มต้นเลย เห็นไหมคะ มีอีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งตายไปแล้ว กำลังออกฝักเต็มเลย มีขนุนด้วยนะเดี๋ยวถ่ายขนุนให้ดู อันนี้ก็เก็บมาแล้วนะคะพี่เดือนนะคะนี่พี่เดือนแม่บ้านเราเก็บมา พี่เดือนบอกจะเอาไปแกงส้มนะคะแกงส้มให้เรากิน เต็มเลย อันนี้กำลังอ่อนนะคะกำลังทาน เมื่อก่อนนะออกเยอะมากคนน่ะ ขอเราไปขายนะคะขายแล้วเขาได้กำไรด้วย เพราะว่าเขาไปแยกจากกำหนึ่งได้เป็น2กำแล้วก็ไม่ว่าอะไรแบ่งๆกันไป บางทีขอกินฟรีมาขอเก็บไปแล้วเอาไปมัดขายยังมีเลย <laughs> เราก็ไม่ว่ากัน เดี๋ยวพาไปดูขนุนนะคะเต็มต้นเลยปีนี้ไม่ค่อยดกนะ ต้นนี้ขนุนต้นนี้มะรุมนะคะเรามาแต่ต้นเท่านิ้วมือเราเองค่ะตอนนี้พอมาปลูกข้างแท้งนี้อันนี้ก็ใหญ่ไปเราก็เลยต้องเลื่อยทิ้งต้นนั้นก็ยังไม่ตายนะเราเลื่อยทิ้งเห็นไหมคะเขาก็ขึ้นด้วยกันเป็นอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ต้นใหญ่มากขึ้นไปข้างบนเลยต้นนี้ที่มีฝักนะคะ อันนี้พี่เดือนนะคะพี่เดือนแกก็จะเก็บลงมานี่แกดึงลงมาแล้วนะคะ เราก็ปีนี้ไม่ได้เยอะมากเลยไว้กินเองค่ะ อันนี้ขนุนนะ ตาเริ่มทู่ละตาไม่แหลมละอันนี้ไม่นานก็ได้กินนะถึงปุบปุบปุบปีนี้ไม่ดกนะจริงๆแล้วเขาดกมากอันเนี้ยพวกเนี้ยเขาเคยออกมาหมดแล้วนะคะเนี่ย เขาเคยออกลูกยันโคนเลยนะคะเขามีลูกยันโคนเลย เราก็ใช้น้ำหมักชีวภาพเนี่ยราดก็หายละอันนี้มันก็ยังพอมีอยู่เห็นไหมคะเต็มเลยขึ้นไปถึงข้างบนนะคะขนาดว่าปีนี้ไม่ดกนะ ก็เต็มคอเป็น10ลูกเหมือนกันนะเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไป จนถึงยอดเลยเห็นไหมคะ ถึงยอดเลย อันนี้คือต้นมะยมนะคะ มะยมเปรี้ยวนะ เป็นมะยมที่อยู่ที่บ้านเราเองนะคะที่กรุงเทพคือพยอมทอง เนี่ยเต็มเลยแต่เด็กก็มาเก็บแล้วนะเก็บกิ่งนี้ไป ก็ยังมีอีกหลายกิ่งนะทางนู้นน่ะ ดกมากเลยเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะ ร่วงซะส่วนใหญ่ค่ะ <laughs> มันเปรี้ยวเด็กก็ไม่ค่อยมากิน น้อยคนที่จะมาสอยนะคะ แต่เมื่อวานเด็กคนหนึ่งมาสอยเอาไปทานนะคะ แบ่งปันกันค่ะ แบ่งปัน ค่ะนี่ก็เป็นผัก5ชนิดของเรานะ ที่เราเก็บ มาจาก บ้านเราเองนะคะ ที่พยอมทองแมนชั่นนะคะ บ้านเราที่กรุงเทพ บ้านเราก็จะมี มะรุมนี่ก็ล้างน้ำตากแห้งแล้วนะคะ เราก็มาตากแดด อันนี้มะตูมแขก อันนี้ก็คือใบหม่อนนะคะ ทุกอย่างตากให้แห้งค่ะ แล้วเดี๋ยวพอมันแห้งเนี่ยใช้เวลาสักวันสองวันสองสามวันนะคะ แล้วแต่แดด ก็จะเอาไปปั่นนะคะ อันนี้ก็ต้นผงชูรสหรือคะน้าเม็กซิโกนะ ล้างน้ำแล้วนะคะ แล้วก็มาตากแห้ง แล้วก็ใบเตยค่ะ ใบเตยนะคะ ทุกอย่างเอามาตากแห้งทั้งหมดรวมทั้งหมด5อย่าง เอาแต่ใบนะคะ ก้านไม่เอา เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็พอมันแห้งแล้วเราก็เอาไปปั่นนะคะ ไปปั่นแล้วก็เอาไปคั่ว พอคั่วเสร็จ มันก็จะเป็นผงละเอียดละเอียดนะคะ เราสามารถมาโรยในข้าวในแกงของเราได้นะคะ นี่เราตากแดดไว้นะคะ ซึ่งมันมีวิตามินมากนะคะ คนที่ไม่กินผักเนี่ย แนะนำว่าคนที่ไม่ชอบกินผักเนี่ย เอาทำอย่างเงี้ยให้ลูกๆกินได้นะคะ เนี่ยไปโรยกับข้าวหรือในแกงจืดอะไรเงี้ย ให้เด็กๆกินหรือผู้ใหญ่กินก็ดีนะคะ อันนี้ใบเตยเนี่ยมันมีสรรพคุณคือบำรุงหัวใจด้วยนะ แล้วมันก็จะหอม คะน้าเม็กซิโกนี่ก็ คือสรรพคุณเขาคือแคลเซียมที่สูงนะคะ บำรุงกระดูกแคลเซียมนี่มันก็คือการบำรุงกระดูกนั่นแหละนะคะมะรุมนี่ก็เกี่ยวกับพวกความดันเบาหวาน ไขมันดิฉันเป็นดิฉันเลยต้องมีพวกใบหม่อน ใบหม่อนนี่ก็คือรักษาคนเป็นเบาหวาน เราเป็นเบาหวานเราก็เลยต้องมีใบหม่อนไว้ตากแห้งชงชาชงเป็นน้ำชาแล้วกินนะคะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งต้นทองอุไร เดี๋ยวไว้เราออกไปข้างนอกเราก็จะเก็บมาข้างทางมีเยอะค่ะ คนในซอยเขาก็ให้เก็บ ก็กินวันละ 4-5 ดอกมาชงเป็นน้ำนะคะ กินเป็นน้ำเปล่าเป็นน้ำชา อันนี้ก็มะตูมแขก อันนี้ก็เป็นพืชที่มีรสชาติมันอร่อยนะคะ มันไม่มีโกศล เราก็เลยใช้ ผักชนิดนี้แทนนะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ มันเป็นผักที่เกี่ยวกับแคลเซียมนะคะบำรุงกระดูก เราจะได้ไม่ต้องไปกินยาปฏิชีวนะนะคะ กินพวกพืชผักที่เราปลูกไว้ในบ้านเนี่ยค่ะ เอามาทำเป็นอาหารได้นะคะ แล้วก็ตากแดดแล้วนะคะ ถึงจะหมดไปวันแล้วมันก็ยังไม่แห้งนะ วันนี้น่าจะทำให้ดูเนี่ยไม่ทันนะคะ เดี๋ยวไว้รอให้มันแห้งแล้วจริงๆเนี่ยจะเอามาทำวิธีทำให้ดูนะคะ ว่าทำยังไง แล้วเอาไปใช้ไปกินยังไงได้นะคะ